สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Agar.io ไง ตึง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  โอ้โห แม่ง มาเริ่มกันเลย โอ้ย จะโดน โอ้ no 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 เอือ ตาย โอ้ย ไม่น่าเลย เวรกรรม ไก่มันโดนฆ่า ฆ่าตายนะ นี่ ไอตัวเดิมด้วยนะ อร่อย โอ้ ไอ้เหี้ยนั่นมันล่อค่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครคิดเล่นเกมนี้ อย่าเข้าเซิร์ฟคนเยอะๆ นะ มันหนักใจ เย้ โอ้ย โอ้ย ทำไมเล่นใหม่ๆ มันเล่นกระจอกจังเลย ไม่ครับคุณผู้ชม เราต้องขี้พวกมันไปก่อน นี่ไปๆ มาๆ นะ เฮ้ย จะเริ่มกินตัวแล้ว ไม่กินขี้แล้ว เหม็น <laughs> ไม่ใช่ไร เฮ้ย ถ้าคุณอยาก อย่าลืมกระทืบไลค์ 500 ก็พอมั้งนะ เพราะเราเล่นกระจอกขนาดนี้ 500 ก็พอ ไม่ได้เอาอะไรมาก เอ้ย อย่า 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 โอ้โห พวกมันกินกันเอง <laughs> ไก่ตัวนี้แหละ จะเป็นคนที่ อู้ ชอบพวกคน โอ้โห บอกแล้ว ผมจะได้กินพวกมัน โอ้ อะไรเนี่ย โอเค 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 โอ้โห เครื่องแหลก แหลกเลย แหลกเลย ไม่ โอ้โห บอกว่าไม่ไง รู้ จะเล่นเนี่ย เฮ้ย ลมเสีย เมื่อกี้โดนกิน ท่านผู้ชมครับ ผมก็ว่านะในเซิร์ฟนี้ อย่า อุ้ย อย่า อู้ ขอแบ่งมั่ง แบ่งมั่ง แบ่งมั่ง นี่อย่ามากินข้า ข้าตัวใหญ่แล้ว ข้าตัวใหญ่ แต่ต้องกินขี้อยู่ เพราะขี้มันมีสารอาหารทางโปรตีน โอ้ มีคนแบ่งอาหารมาให้เราด้วย โอ้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ไม่ โอ้ ไม่เอาแล้ว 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 อี มันนี่ก็จอมเวรจอมกรรมกันไม่เลิก ดูดิ โอ้ โอ้ no no no. แบะ ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมจูหรอก จะบอกไว้ให้ เอ้ย ตายอีกแล้ว ช่างมันเถอะ ตั้งชื่อ กินไม่อิ่ม นี่แหละท่านผู้ชม นี่คือการล้างแค้น กินไม่อิ่มแหละ โอ้โห อิ่มเลย เฮ้ย เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะมาเล่น Agar.io ให้ดูอีกนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยถนัดเพราะเล่นในโทรศัพท์ ว่างๆผมก็จะเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เรียนอยู่ ม.แล้ววะ เฮ้ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวคุณรู้ความลับ เอ้ย อย่า เฮ้ย หนักใจ เจอไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกอันธพาลเอ้ย อย่าให้ข้าตัวใหญ่สักวันหนึ่งเถอะ อร่อย โอ้ย โดนดัก โดนดัก เฮีย ช่วยด้วย โดนดัก เอ้ย โอ้ย โดนดักอีกแล้ว ช่วงนี้ทำไมนักเลงอันธพาลมันชอบกินผมจังเลย กินไม่อิ่มเนี่ย ก็เห็นเขียนไหมเนี่ย กินไม่อิ่มเนี่ย กินไม่อิ่มเนี่ย เออ อิ่มแหละ <laughs> อิ่มแหละ เฮ้ย ช่วงนี้กินขี้ดีกว่ากินข้าวแล้วเนี่ย กินข้าวเพราะมันหนีเร็วเกิน เร็วเกิน ไอ้ ตาย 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 โอ้โห ตะกาเด็ก แม่ ขอโทษทีนะครับ ผมพูดคำหยาบไปหน่อย โอ้ พอดีมันชินนะครับ อุ๊ย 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 ตัวล่อ อย่ามาเนียน อย่ามาเนียนนะเด้อ ไม่ต้องเนียนเลย อย่ามากินข้า ข้าตัวใหญ่แล้ว แค่นี้ข้าก็อยู่ได้ ดูก่อนกินขี้ทีละเม็ด ทีละเม็ดเนี่ย นี่ นี่ ไอ้มังกร มึงจะมาสมร่างกัน อือ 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 จะตาย ไม่ ท่านผู้ชมครับ มันฆ่าผมแล้ว อะไรเนี่ย ต้องกลับมาตัวติ้วติ้วเหมือนเดิม กินไม่อิ่ม เมื่อกี้อุตส่าห์อิ่มแล้วนะ แน่ มีคนซ่อน มีคนซ่อน ไม่ได้แอมละ โอ้ ได้แอมแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีอาหารกิน แบ่งปีบ แบ่งปีบ หล่อฟิว กูเหลือตัวเดียว โอ้โห เต็มหน้าจอเลย เต็มหน้าจอเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมอยากรู้นะ ใครมันสร้าง เอื้อ โดนกินอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปออกหากินตาม <laughs> เอ้ย แมงวัน ตัวเล็กสมชื่อแมงวัน แมงวัน แมงวัน โอ้โห แม่ โอ้ย คนเล่นกากเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวให้เล่นไมน์คราฟต์เถอะ โธ่ ลมจะขึ้นเลย เล่นเกมนี้ขึ้นทุกที เนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผมจะรอดไหมเนี่ย เอ้า ไปหามันอีกเอ้า ช่วยด้วยครับผู้ชม มันทำผมอะ ผู้ชม สงสารผมไหม ดูมันทำกับผมสิ ซาทารุณ ทารุณกรรมเด็ก รู้ไหม สิทธิเด็กอะ อี ไม่เคยดูสิ โตขี้กาก เนี่ย ช่วงนี้ขี้อร่อยจัง นี่ มีกินแล้วไอ้พวกนั้นอะ ขวาโลภมาก ลาภหาย แต่ผมไม่เห็นโลภมากลาภหายเลย โลภมากลาภผมก็ยังอยู่ ลองดูนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย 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 ตัวแม่งเริ่มเลย โอ้ มันโดนใครกินไม่รู้อะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมจะโดนกินอีกแล้ว อ้าว แหลก เออ หยุดชั่วคราว โอ้ เออฮึ ฮ่า อีกตาหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เงียบเอ้า เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เออ อีกตาเดียว อีกตาเดียวอ่ะ นี่ ที่บอกไง แต่ตานี่ผมตัวใหญ่นะเคยรู้ คราวหน้าผมจะเล่น ตัวใหญ่สักแค่ไหนกัน คราวหน้าผมจะมี skin ดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น Minecraft ในโทรศัพท์แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ โอ้โห มันแดกกันแล้ว อี รู้เหล็กตันใช่ไหมเอาไม่ตัน นี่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 โอ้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 ยไอตัวเมื่อกี้ดีกว่า นี่นี่ใครเข้ามาโดนโดนโดน แม่มันไม่กินของผมครับ สงสัยเพราะมันเห็นว่าผมเป็นคนไทย ไทยแลนด์นะจ้า เงียบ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  ตัวเราเท่าขี้มด แต่มดยังยอม ตัวเราเท่าขี้ม้า ม้าแม่งไม่ยอม พอม้ากัดเรา เราเจ็บชิบหาย เงี้กินไม่อิ่มเหมือนกินไม่อิ่มหมู ท่านผู้ชมครับ โอ้11 นาทีแล้ว ผมว่านะครับคราวนี้ผมนี่กินรัวๆแน่แท้ นั่นแน่แท้แน่แท้นี่ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย40เลยเหรอ โอ้อีกแล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับให้อยู่นิ่งไว้ เพราะมันจะเกิดอย่างนี้ครับ เนี่ย อ๋อแล้ววันนี้นะครับก็ผมขอลาไปก่อนนะครับนายเทียนแนลทีวีอย่าลืมกดไลค์นะครับ ไปแหละ